สวัสดีค่ะฟ้านะคะ วันนี้นะคะเซลฟ้านะคะจะพาทุกท่านมาชมค่ะสำหรับเจ้า Royal Enfield นะคะ Interceptor 650 นะคะ มาดูกันค่ะวันนี้นะคะ มีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะ มีราคาเงินดาวน์อยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่กันเลยนะคะลูกค้าสำหรับเจ้า Royal Enfield Interceptor 650 นะคะ รถคันนี้ค่ะเป็นรถปี 2020 นะคะ เลขไมล์วิ่งมาเพียง 3,000 กิโลเมตรแท้ ๆ เลย ราคาเปิดอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใหม่มาก ๆ นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีแต่งนะ การ์ดไฟหน้าค่ะลูกค้านะคะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาครบ มือคลัตช์มือเบรกกระจกแต่งพร้อมค่ะนะคะสภาพสวยๆ แบบนี้คันนี้เป็นสีเทาดำค่ะลูกค้านะคะ ครอบถังของไดอาโบค่ะนะคะ นี่นะคะให้ชมรอบคันนะคะ มีแต่งผ้าพันความร้อนมาเรียบร้อย มีกันสะบัดมาพร้อมนะคะ